สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีนี้ปีกระต่ายทอง ขอให้ได้หยิบเงินหยิบทอง สมหวังสมปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจนะคะ ในการต่อสู้ในปีต่อไปนะคะ ขอให้ผ่านให้ทุกคนนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคใด ๆ ทุกสิ่งอย่างนะคะ ปัญหาใหญ่ก็ขอให้มองว่าเป็นปัญหาเล็กนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตในปีถัดไปค่ะ
ขอให้ปีใหม่นี้ ทุกคนจงอยู่ดีมีสุข ปราศจากโรคภัยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความตั้งใจ ทุกทุกทุกคนกันเนาะ
ค่ะ
รวมทั้ง แอดมินของไทยมีสุขด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอให้กิจการรุ่งเรือง มีความสุขมีความเจริญตลอด ไปเนาะ
ค่ะ
อาจารย์
สวัสดีปีใหม่กันทุกคนค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนทุกคนค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกๆคน วิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขขออวยพร ให้ทุกๆท่านมีร่างกายที่แข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา มีความสุขตลอดปีนะคะ
สวัสดีค่ะสวนไผ่มีสุขสี่นะคะ มาสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านค่ะ ก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจ ตลอดปีใหม่และตลอดไปทุกท่านนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
แม่นี้นะคะสวนไผ่มีสุขนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งไรก็ขอให้สมปรารถนา มีความสุขกับสิ่งที่ทำในทุกๆอย่างนะคะ
ใหม่ค่ะ มีความสุขทุกคนนะคะ Happy New Year หน่อยค่ะ
Happy New Year ครับ
ดีปีใหม่จ้า ในตัวแทนของคนดูแลสวนไผ่นะคะ ขอให้ ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอให้รวยๆทุกคนค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคน ทุกคนขอให้โชคดีในวันปีใหม่ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ดีปีใหม่จ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆรวยๆนะคะ
ในวาระพิธีขึ้นปีใหม่ปีหกหกขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิดกับบุคคลทั้งหลายในตำบลกระแสบน และก็ใกล้เคียง และสิ่งดีๆก็บังเกิดกับ ในคณะทีมสวนไผ่มีสุข และก็ให้ป่าได้ห้อยหางต่อไป ด้วยตลอดตลอดเจริญเจริญกันทุกคนนะคะ
สาธุขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้รวยรวยรวยจ้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนนะคะ
ปีใหม่นะจ๊ะ ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ
สวัสดีปีกระต่ายค่ะ มีความสุขทุกคนนะคะ
สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหก ครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านเข้ามา ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับ ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองตลอดปีนี้และปีต่อไปครับ
สวัสดีวันปีใหม่นะคะ วิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุข ขอให้ทุกท่านมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนา เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ